บ สวัสดีชาว I Like ไอ ที นะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ Azure One Day หรือว่า Azure ใน หนึ่ง วัน หรือว่า Azure ใน หนึ่ง วันแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ อันนี้อันนี้โอเค วันนี้ก็จะเป็นเทปที่ สอง นะครับกับ Azure One Day หรือว่า Azure หนึ่ง วัน จะเป็นเทปที่ สอง ของรายการ Azure One Day ซึ่งจะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องอะไรนั้น ครั้งที่แล้วเราคุยเรื่อง Azure Backup เป็น service ตัวหนึ่งของ Azure เราได้มา interview มามาบอก overview ว่า Azure มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ถ้าท่านที่พลาดเอ่อ อี พี หนึ่ง สามารถไปดูใน Channel YouTube นะครับ ก็ search คำว่า I like ไอ ที นะครับ I like ไอ ที info นะครับ I like ไอ ที พิมพ์ติดๆกันเลยแล้วก็ info สวัสดีครับ สวัสดีชาว I like ไอ ที สำหรับผู้ที่ติดตามเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอไลค์ไอที ดอท อินโฟ และ YouTube Channel I like ไอ ที info นะครับสำหรับคนที่ติดตาม YouTube Channel I like ไอ ที info อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร วันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งชื่อรายการว่า Azure One Day นะครับ คือ Azure ในหนึ่งวัน เราจะพบกัน รายการนี้เราจะพบกันทุกวันเสาร์นะครับ ตอนประมาณสี่ทุ่มอ่าตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับ ประมาณสี่ทุ่มนิดๆนะครับ ก็ติดตามการรับชมสดๆได้ที่ YouTube Channel และมีอีกอันหนึ่งสถานที่สามารถรับชมได้นะครับอ่าเรามี YouTube Channel นะครับ นี่นะครับ อันนี้ YouTube Channel ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Follow หรือว่ากดติดตามก็รบกวนติดตามด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเราไลฟ์ปุ๊บท่านจะไม่พลาดนะครับ นี่คือ YouTube พิมพ์คำว่า I like ไอ ที คือ I L I แล้วก็ K E แล้วก็ I T info นะครับ I L I นะครับ I like I L I K E I T info นะครับ ก็ YouTube Channel อย่าลืมกดติดตามและเรายังมี Facebook นะครับ แฟนเพจ Facebook เพจนะครับ เป็นลอง search คำว่า Azure Beginner to Hero นะครับ ก็เราพยายามจะอัปโหลดในนี้ด้วย เราพยายามจะไลฟ์ในนี้ด้วยสำหรับ ท่านที่ไม่สะดวกนะครับสำหรับ Facebook หรือ YouTube นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามในเว็บไซต์เราก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ชื่อเดียวกันเลย ดับเบิลยู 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 ดอท ilikeit dot info หรือพิมพ์คำว่า ilikeit dot info นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์เรานะครับ ส่วนวันนี้เป็นเรื่องอะไรนั้นผมขอ next ก่อน โอเค next นะครับ โอเค วันนี้ Azure Day Azure One Day เป็น episode ของ Azure Backup นะครับ เป็นซีรีส์ของ Azure Backup ยังไม่จบนะครับ ซีรีส์ของ Azure Backup เป็น อี พี ที่สามละของซีรีส์ Azure Backup นะครับ ส่วน อี พี ที่หนึ่ง ที่สอง ที่หนึ่ง เราจะบอกว่า Azure Backup คืออะไร Service Azure Backup คืออะไร และ อี พี ที่หนึ่ง เราได้ Backup เราได้ Backup วี เอ็ม บน Azure Backup นะครับ เอ่อ อี พี ที่สอง เราได้ทำการ Recovery วี เอ็ม ก็คือเราสมมติว่าเราต้องการ Recovery วี เอ็ม เนี่ย ที่เรา Backup เนี่ย เรา Recovery ยังไง ก็สามารถดู อี พี สอง ได้เช่นเดียวกัน ส่วน อี พี ที่สาม ผมจะไม่พูดพร่ำพูนจะไม่พูดมากนะครับ ก็จะเข้าเรื่อง อี พี ที่สาม กันเลยนะครับ ก็จะเป็นการ Recovery File นะครับ Recovery File ก็คือเราเอาไฟล์ที่เรา Backup เมื่อตอน อี พี ที่หนึ่ง นั่นแหละนะครับ เรา Backup อี พี ที่หนึ่ง เรา Backup อี พี ที่สอง เราเอาไฟล์ที่เรา Backup Recovery เป็น วี เอ็ม อี พี ที่สาม เราเอาไอ้ Backup ตัวเดิมนี่แหละ Recovery เป็นไฟล์ เช่น ยกตัวอย่างว่า <coughs> คุณต้องการเอา Data File ใน วี เอ็ม ที่เรา Backup เช่น สมมติว่า วี เอ็ม วี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ที่เรา Backup เนาะ อ่า มันจะมี ได ได C ได D รอข้อมูลเราเก็บไว้ใน ได C แต่เราไม่อยาก ไม่อยากให้มัน Recovery เราไม่อยากเป็น Recovery เป็น New วี เอ็ม นะครับ เราแค่อยากได้ไฟล์ในนั้น ในไฟล์ใน ได C ที่ผมพิมพ์ชื่อเขาว่า Lee ถ้าจำไม่ผิดนะ ไฟล์ใน ได C ถ้าไปดูก็ไปดูใน อี พี สอง อี พี หนึ่ง ผมจะพิมพ์ไฟล์ไฟล์หนึ่งกับโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า Lee อยู่หน้า เดสก์ท็อป ถ้าผมอยากได้โฟลเดอร์นั้น แต่ผมไม่อยาก Recovery เป็น New วี เอ็ม ใหม่ ผมสามารถเอา ถ้าสมมติเอาง่ายๆก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นคอมบ้านๆเราเนาะ ก็ถอดฮาร์ดดิสก์มาจิ้มเพื่อดึงไฟล์ อันเนี้ยแค่นี้แหละ การ Recovery ไฟล์ก็คอนเซปต์เดียวกัน ก็เราก็ Recovery เฉพาะไฟล์นั้น Recovery ไดนั้นมา map กับเราที่เราต้องการ และพอเรา map ไดเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถ Copy ไฟล์จากอีกไดหนึ่ง มาใส่ในไดรฟ์เรา หรือว่าเอาไฟล์ที่เรายกตัวอย่างก็คือในเดสก์ท็อปที่ผมทำตอน อี พี หนึ่งเนี่ย มันจะมีไฟล์ชื่อว่า re กับโฟลเดอร์ชื่อว่า re ถ้าผมต้องการไฟล์ตัวนั้นอ่ะ ผมทำยังไง อันนี้แหละ recovery file คือตอบโจทย์นะครับ คือยกตัวอย่างง่ายๆ คืออถอดคอมมา มาจิ้มกับคอมที่เราต้องการ พอจิ้มฮาร์ดดิสก์เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถ copy ไฟล์จากฮาร์ดดิสก์ตัวนั้นได้นะครับ ขอบอกก่อนนะครับ ถ้าไอตัวหลักการนี้สำหรับดิสที่ไม่ได้ encrypt นะครับ ถ้าดิส encrypt ก็น่าจะไม่ได้นะครับ ดิสที่ไม่ได้ encrypt ต้องต้องบอกก่อนบางคนไปถาม เอ้ยทำไมไม่ได้พี่มันติดอะไร encrypt key อะไรก็ว่าไป ก็บอกก่อนว่าต้องเป็นดิสที่ไม่ได้ encrypt นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ผมขอเริ่มกันก่อนนะครับ ในตัวอย่างวันนี้ ผมมีตัวหนึ่งอันนี้ lab backup นะครับ resource group ชื่อว่า lab backup คือตัวโฟลเดอร์ resource group ที่เราทดสอบตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วนะครับ ใน lab backup เนี่ย มันจะมีในเครื่องเครื่องเนี่ยเป็น วี เอ็ม ตัวเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนละกันเนาะ สตาร์ทก่อน ให้เห็นว่ามันมีโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งอยู่หน้าเดสก์ท็อป เราจะดึงไฟล์จากเครื่องเนี้ยไปอยู่ในอีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งในที่นี้ ไฟล์ในนี้มันมีอยู่แล้วแหละเมื่อคืน เพราะว่าเมื่อคืนเรา backup อยู่ แต่อันนี้ผมเปิดเครื่องให้เห็นว่าไฟล์ชื่อเนี้ยที่เราต้องการ จริงๆอ่ะไฟล์ตัวเนี้ยมันอยู่ในอ่าอะไรวะ Recovery Service Vault แล้วแหละ เพราะว่าเรา backup เมื่อคืน เพราะว่าผมเอาไฟล์ไว้หน้าเดสก์ท็อปตั้งแต่เมื่อคืน แต่ผมเปิดให้ดูเพื่อให้เห็นว่า เฮ้ย ผมจะเอาไฟล์ตัวนี้ แล้วผมจะเปิดคอมอีกเครื่องนึงใน Azure นี่แหละ แล้วก็เอา drive มา map คือเอา hard disk มา map กันนะครับ ผมจะเปิดอีกเครื่องหนึ่งหาเครื่องหนึ่งก่อน มีเครื่องว่างไหมไม่มี อันนี้ไม่มี อ่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน Extend disk มีไหม โอเค ขอเปิดอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องที่เราจะทำการ map อ่ะ ผมเอาตัวนี้แล้วกัน โอเค สตาร์ทไป อ่า เครื่องผมขออัปเดตนะครับ ชื่อเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เป็นปลายทางนะครับ target ปลายทาง ทาง <laughs> เอาง่ายๆ เครื่องปลายทาง อ่ะ เครื่องนี้ วี เอ็ม ตัวนี้ อ่า source วี เอ็ม source อ่ะ วี เอ็ม ต้นทาง วี เอ็ม ต้นทาง เอาแบบไทยบ้านๆแล้วกัน จริงๆอ่ะ ซอสต้นทางมา มันเอามาจาก vault วี เอ็ม ต้นทางก็จะเป็นตัวนี้ สักครู่นะครับ ผมจะเปิดให้ดูก่อน วี เอ็ม บี เค หนึ่ง อันนี้คือ วี เอ็ม ต้นทาง ที่เราเพิ่งสตาร์ทเมื่อสักครู่นะครับ อ่า วี เอ็ม ต้นทาง แต่ซอสเราเอามาจาก ยู อาร์ ซี อี ซอสเอามาจาก Vault แอล ที Vault Backup อ่า เนี่ย คือไอตัวเนี้ยคือต้นทางตัวนี้คือ วี เอ็ม ต้นทางที่เราเปิดครั้งแรกเมื่อสักครู่นะครับ แล้วไอตัวเนี้ยเมื่อคืนมัน backup ไปใส่ในนี้ แล้วโจทย์วันนี้คือเราต้องการเอาไฟล์จากในนี้ ซึ่งจริงๆอะไฟล์มันอยู่ในนี้แหละ เราต้องการดึงแต่ว่าในนี้มัน backup ในนี้แล้วก็เลยมาเอาในนี้แทน แล้วก็ดึงจากในนี้มาใส่ในนี้ ก็คือถอดฮาร์ดดิสก์ละกัน ถอดฮาร์ดดิสก์มาจิ้มในนี้ในเครื่อง วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวผมเปิดให้เห็นก่อน ผมไปที่ วี เอ็ม ต้นทางให้เห็นว่าโฟลเดอร์ไหนที่ผมต้องการแยกไป ผม remote desktop ก่อน <coughs> ผมรีโมทให้ดูก่อนนะครับว่าโฟลเดอร์ตัวไหนกันแน่ connect ไป connect ไป connect ไปฮะโอเค นี่นะครับต้นทางซอสปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค วันนี้เราเรียนเรื่อง recovery file นะกันนะ admin โอเค จัดไป โอเค อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยละกันเนาะ โอเค ตัวสองไฟล์แหละเธอต้องการ นี่ โจทย์คือสองไฟล์เนี่ยสองไฟล์แล้วก็ ไม่ใช่หนึ่งไฟล์แล้วก็หนึ่งโฟลเดอร์ ชื่อว่า refolder นะครับ อันนี้มันก็ขึ้นมาจาก โอเค อันนี้ก่อนย่อกันแป๊บหนึ่งอ่ะ เราต้องการไฟล์ที่ชื่อว่า re แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า refolder นะครับ แค่เนี้ย อันนี้คือ source นะครับที่เราต้องการ ซึ่งไอตัวเนี้ย วี เอ็ม ตัวเนี้ยมันถูก backup แล้วตั้งแต่ อี พี หนึ่ง นะครับ ผมปิดเครื่อง ปิดเครื่องแบบนี้ shutdown แบบนี้มันยังกินตังอยู่นะครับ ถ้าอยากให้มันไม่กินตัง เราต้อง stop deallocate นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ว่า stop deallocate เดี๋ยวผม refresh ให้ดู ส่วนทำไมมันถึงกินตังนั้น เดี๋ยวผมจะทำอีก อี พี หนึ่งว่าเอ่ออะไรบ้างที่มันกินตังทำไม shutdown แบบนี้มันถึงกินตังนะครับ โอเค ถ้าอยากไม่อยากให้มันกินตังเรา stop ตรงนี้นะครับ สังเกตดู status ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา stop ตรงนี้มันจะเป็นการ stop deallocate โอเค ซึ่งเราไม่ได้ใช้หรอกตัวเนี้ย เพราะว่าเราทำการ backup ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกับเราวันเสาร์ทุกวันเสาร์ประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ ส่วน อี พี ที่หนึ่งที่เราทำการ backup แล้ว นี่ Recovery Service Vault นะครับ เราก็ไปที่ Recovery Service Vault เราเอา Vault ที่ชื่อว่า Test Backup นะครับ เราไปที่เมนูข้างๆนี้นะครับ ไปที่ Backup Item โจทย์วันนี้คือเราต้องการนะเราไปคลิกที่เครื่องที่เราทำการ Backup นี่นี่ไปที่ Recovery Service Vault ไปที่ Backup Item ไปที่เครื่องที่เราต้องการ Recovery File นะครับอ่าเราเห็นแล้วนะครับ เราเห็นแล้วก็คลิกที่ตัวมันนิดนึงอ่ะมันก็จะเข้ามา มันบอกว่าเอ้ย วี เอ็ม ที่คุณ backup เมื่อคืนตอนสี่ทุ่มกับตอนห้าทุ่มอ่าฮะคุณจะ Recovery ตัวไหน อี พี สอง เรา Recovery วี เอ็ม ไปแล้ว อี พี สาม เราจะ Recovery File อย่างที่บอกเราจะเอาไฟล์มาใช้ แต่เราไม่อยากให้มัน ไม่อยาก Recovery วี เอ็ม เราอยากแค่คล้ายๆคือ hard disk เอา hard disk ไปจำแล้วก็ดึงไฟล์มาแค่นั้นนะครับ เราก็เลือก point ที่เราต้องการรายละเอียดผมไม่บอกนะ ผมพูดมาแล้วสอง อี พี ผมคลิกตัวนี้ ผมเอา point ตัวนี้ ผมคลิกตรงจุดจุดสามจุดนะครับ มันจะมีคำว่า recovery file ผมคลิก recovery file มันบอกว่าขั้นตอนที่คุณจะ recovery ก็คือ หนึ่ง source ก็คือ บี เค วี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง นะครับ บี เค วี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง หรือเปล่า โอเค นี่ไง source source บี เค วี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง โอเค วี เอ็ม ก็คือ วี เอ็ม ที่เป็น source นะครับ แล้วก็ไฟล์มันจะอยู่ใน vault อ่า คุณจะเอา point ตัวนี้ใช่ไหมก็คือไอจุดที่มัน backup แล้วกันเนาะ อันดับ step ที่หนึ่งเราเลือก point อันดับที่สองเราต้องดาวน์โหลดและติดตั้งสคริปต์ตัวนี้ ดาวน์โหลดตัวนี้ก่อนปั๊บกดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดเรากดดาวน์โหลดแล้วรอสักครู่นะครับลองต้องดาวน์โหลดตัวนี้ด้วย เพื่อเอาไป map ต้องรอนะครับ ไม่งั้น มันจะมีตัวเขาเรียกว่าคล้ายๆกับแบตตัวหนึ่ง เพื่อไป map หรือเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเพื่อไปติดตั้ง แล้วก็เดี๋ยวมันจะ gen สคริปต์มา มันจะ gen โค้ดมาให้ นะครับ โอเค เดี๋ยวในเพื่อไม่ให้เสียเวลา ผมไปอีกแท็บหนึ่ง duplicate อีกตัวหนึ่ง เพื่อที่จะเข้าอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็รีโมทไปเครื่องที่เป็นปลายทางนะครับไอตัวนี้ให้มันรอไป อ๋อ นี่ไงดาวน์โหลดขึ้นมาละ กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไปเลย นี่แหละเป็นไฟล์ที่มันดาวน์โหลดให้ มันจะชื่อว่า นี่ที่ผมดาวน์โหลดสักครู่นะครับ มันจะชื่อว่า iAdVLM อ่ะผมผม อันนี้ไฟล์ที่มันดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะครับ step ที่สอง ผม property ดู มันไฟล์มันจะชื่อว่า uh, iAdVM Explorer for Windows มั้งอ่ะโอเค เป็น exe นะครับอ่ะเราจะเอาตัวเนี้ยไปรันในตัวเครื่องที่เป็นปลายทางนะครับ มันบอกว่านี่เป็นสคริปต์สำหรับ mount disk คือสำหรับเอา disk ไปจัมกัน เมาส์กัน from select สำหรับ location ที่คุณเลือก และมันจะ remind mount สิบสอง ชั่วโมงก็คือ อ่า ประมาณนี้แหละ <laughs> มันจะ remind นั่นแหละ โอเค อันนี้คือโค้ดที่มันต้องใช้นะครับ เดี๋ยวผมไปเมาส์ก่อน พอเมาส์เสร็จปุ๊บมันจะให้ใส่โค้ดคือเอาตัวนี้แหละ อ่า คือ step ง่ายๆ คือ หนึ่ง เลือก point ที่เราต้องการ recovery file สอง ดาวน์โหลดตัวนี้มาเป็นเหมือนแอปติดตั้ง พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเรารันเสร็จปุ๊บมันจะให้ใส่ key คือ key ตัวนี้ อ่ะผมมาก่อน ผมมา วี เอ็ม ตัวไหน อ่ะตัวนี้มั้ง ที่ผมจะรีโมท ที่ผมจะ map ได้แล้วกันเนาะ โอเค ผมจะ connect ไป อ๋อ แบบนี้ ได้ไม่ได้อีกเรื่อง ลองก่อน อ่ะ exclude วี เอ็ม exclude โอเค ผมเข้ามา ผมเลือก โอเค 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 ผมเข้า วี เอ็ม นี้ก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วโอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนตึ๊ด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 โอเค Explorer Explorer ก็ได้ ได้ก็ได้ วี เอ็ม ตัวนี้ มันมีกี่ไดนะ ได C ได D อันนี้คือเป็น โอ เอส disk นะครับ สองตัวนี้เป็น โอ เอส disk ส่วน สองตัวนี้ผมทำเป็น run ก็คือผมเอา Data disk มาจำ ผมตอนเนี้ยถ้ามันมีอีกไดหนึ่งก็เป็นไดอีกไดหนึ่งเป็นไดที่ห้านะครับ ถ้าผมเอามา map แต่ในนี้ปกติมันจะเห็นแค่ สอง ตัวนี้ เป็น โอ เอส disk สองตัว ได C กับได D ส่วนตัวนี้พอดีผมทำ lab ด้วย มันก็เลยผมทำ lab บางตัว ผมก็เลยเอา Data disk มาใส่ มันก็เลยมี สอง ตัวนี้มาเพิ่มนะครับ โดยปกติมันจะมี สอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไอตัว disk mount ของ restore file มา map มันก็จะเป็นอีกไดหนึ่งเป็นไดที่ ห้า นะครับ โอเค แป๊บนึง ขอ copy ก่อน ไฟล์เมื่อกี้อยู่ไหน อ่ะ ผมเอาไฟล์นี้ copy เลย ไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะครับ ก็ copy มา วางได้ไหมปึ๊บ ผมขอวางก่อน เออ วางได้ วางเสร็จ อันนี้มันให้ดูก่อน มีสีไดนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิก อ่ะ ผมไป copy ตัวหนึ่งก่อน รหัสมัน ก็คือโค้ดตัวนี้ copy นี้ก่อน โอเค copy โค้ดตัวนี้แล้วก็ผมก็ไปที่นี่ต่อ โค้ดนะ โค้ดมันอยู่นี่ โอเค นี่คือโค้ดมัน โอเค โอเค อันดับแรกไปที่นี่ คลิกขวา run as admin มันก็จะบอกว่าให้ใส่ password นี่แหละ password ตัวนี้แหละที่ผม copy เมื่อสักครู่ เอาอยู่ไหนแล้ว โอเค เอา copy ใหม่ อ่า มันจะให้ใส่ password ก็ไป copy นี่ใหม่ ปึ๊บ อ่ะ copy แล้วก็ไปที่ วี เอ็ม ปึ๊บ อ่ะ ได้โค้ดมาแล้ว enter มันก็จะทำการติดตั้งนะครับ มันจะทำการติดตั้งละกำลังติดตั้งละปึ๊บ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 เมื่อก่อนมันเป็นไดมันเหมือน iSCSI มา map เป็นไดอีกไดหนึ่ง แต่ปัจจุบันอ่ะเห็นไหมครับ มันบอกว่า recovery connecting recovery point โดยใช้ iSCSI service อ่า Microsoft iSCSI Start และ ศูนย์ ศูนย์ connect success นะครับ และมันบอกโปรดรอกำลัง attach volume recovery point และเปิด browser file อ่าโอเค โอเค เรียบร้อย มัน attach มาให้แล้ว โอเค สังเกตนะครับ ถ้ามัน attach เสร็จมันบอกว่าไปดูใน Explorer ได้เลย ตอนนี้มัน map ได้สองได้คือได E กับได H ก็น่าจะเป็นได E ก็คือได D ของ Azure ได H ก็คือได C ของ Azure นะครับ มันบอกว่าถ้าคุณทำเสร็จให้คุณกด Quit มันบอกว่าหลังจากที่คุณ recovery และคุณ remove disk close แล้วให้คลิก unmount disk นะครับ โอเค เราไปที่เครื่อง สังเกตไหมครับ มี สอง ตัว ตอนแรกมันมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้มันมี สอง ตัวเพิ่มก็คือ ตัวที่เรา map ได้เมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า มันอยู่ตัวนี้ ดับเบิลคลิกไป อันนี้คือได C นะครับ readmin desktop มีไหม นี่ไง โฟลเดอร์ที่เราต้องการ re กับ C นะ แล้วก็ copy ได้เลย copy เลยแต่แค่นี้ แค่นี้เราก็โพสไป copy ได้แล้ว นี่ไงครับ ง่ายๆ ง่ายๆไหมครับ ง่าย อ่ะ มาดูไหมโอเคเนี่ย มีสองไดเนี่ย โอเค อันนี้คือเรียบร้อยการทำ recovery file นะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็กด Q เพื่อ quick พอเรากด Q เสร็จปุ๊บ เรามาดู อ้าว มันยังอยู่ เราจะ unmount ยังไง เราจะเอาตัวออกนี่ยังไง เพราะว่าเรา copy ไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราต้องการให้มันออกนะครับ ไปที่ Explorer ที่เราเปิดเมื่อสักครู่นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง กด มันบอกว่า step ที่ สาม ถ้าคุณต้องการ unmount disk หลังจาก recovery แล้วให้คุณกดตรงนี้ ระบบจะ close connection นะครับ โอเค เรากดไป เดี๋ยวมันจะไปตัด connection ที่มันเป็นแบบเมื่อสักครู่นะครับ อือหือลองดูนะ ลองดู ลองดู มันจะอยู่อีกไหม อ่าโอเคปึ๊บ ไม่คอมใหม่ ไม่ใช่ตัวนี้นะ โอเค ผมเปิดผิดอันป่ะ อ่า โอเค ตัวนี้แหละ นี่มันเป็นตัวนี้ อ่า เดี๋ยวมันบอกไอ้ตัวเนี้ยสองตัวนี้มันจะหาย แต่มันไม่ใช่หายบุ๊บวับบุ๊บวับนะ เป็น แต่มันต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะ มันถึงจะหายออกมา มันถึงจะตัด connection ออกมาสองตัว อ่ะ มันหายละ เห็นไหมครับ มันหายละ เนี่ย มันมีแค่สี่ละ โอเค วันนี้ก็น่าจะจบเรื่อง เนี่ย มันบอก unmount successful ละ นี่แหละครับ ง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยลอง เฮ้ย มันยากหรือเปล่า ง่ายๆไหมครับ สั้นๆ ก็เลือก recovery file recovery เลือก point เอาโปรแกรมไป execute เอา key ไปใส่ตอน execute มันจะให้ใส่ key เพื่อยืนยัน แล้วก็พอใส่ key เรียบร้อยละ execute แล้ว มันก็จะ map ได้อย่างที่บอกว่าได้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 เมื่อกี้ได้ E ได้ H เมื่อกี้อ่าฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอา โอ เอส disk ของ Azure มันจะมีสองได ได C กับได D นะครับ แต่ถ้าวันใดที่มันเอาไดเนี่ยมา plug in กับเครื่องอื่น หรือว่ามา plug in เครื่องที่สองที่เราทำเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็จะเป็นไดอะไรก็ได้ที่มันต่อเนื่องกันนะครับ โอเค พอเรา copy ไฟล์เสร็จเรียบร้อยที่ผมทำเมื่อสักครู่ เราก็กด unmount disk มันก็จบนะครับ มันก็ไอที่ map ไดไอที่มัน connect กันอ่ะ มันจะตัดให้ เนี่ยง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว recovery recovery file นะครับ เดี๋ยวก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่รับชมวันนี้เอามาไวไปไวนะครับ วันนี้มาไวไปไว มาไวไปไวนะครับ วันนี้ โอเค ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ พบกันทุกวันเสาร์นะครับ ประมาณสักสี่ทุ่มทาง Channel i like it dot info นะครับ YouTube Channel อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดคอมเมนต์ได้นะครับ อยากดูเรื่องไหน เดี๋ยวผมพยายามจะทำนะครับ ให้ตามที่ต้องการนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมประมาณไม่กี่นาทีเอง ก็พบกันใหม่นะครับ เสาร์หน้าสี่ทุ่ม เจอกัน สวัสดีครับ